วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่ศาลอาญาคุณทักษิณชินวัตรนะครับเดินทางไปขึ้นศาลเพื่อตรวจพยานหลักฐานในคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญายื่นฟ้องคุณทักษิณข้อหาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กรณีที่ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวของประเทศเกาหลีใต้นะครับวันนี้เนี่ยทีมทนายความของคุณทักษิณมากัน หกถึงเจ็ด คนเลยนะฮะมาตั้งแต่ช่วงเช้าเวลาประมาณ เก้านาฬิกาคุณทักษิณมาพร้อมกับกล่าวกับสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวว่าตนไม่มีความกังวลกับคดีที่เกิดขึ้นหลังการปฏิวัติใหม่ๆเพราะเป็นการใช้กฎหมายเพื่อกระชับอำนาจส่วนเรื่องพยานนั้นเป็นสิ่งที่ทนายความจะดำเนินการต่อไปผู้สื่อข่าวก็สอบถามเห็นวันนี้คุณทักษิณสวมใส่เสื้อเหลืองมาว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรหรือไม่คุณทักษิณก็ตอบว่ามันชัดเจนอยู่แล้วครับ
ไม่มีอะไรต้องกังวล
วันนี้เตรียม
ไม่กังวลเลย ไม่กังวล
วันนี้เตรียมพร้อมสู้คดีเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหาอะไร
วันนี้เห็นใส่เสื้อสีเหลืองมาด้วยมีสัญลักษณ์อะไรไหมคะ
อ้าวชัดเจนอยู่แล้ว
ภายหลังตรวจพยานหลักฐานเสร็จคุณทักษิณเดินทางกลับนะฮะก่อนกลับได้มีการโค้งถวายความสักการะต่อพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก่อนเดินทางกลับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มและไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใด นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความของคุณทักษิณชินวัตรเปิดเผยภายหลังตรวจพยานหลักฐานว่าวันนี้ได้ทำการสอบคำให้การของจำเลยโดยคุณทักษิณนั้นให้การปฏิเสธนะฮะพร้อมกับนำเสนอพยานหลักฐานประกอบไปด้วยพยานฝ่ายบุคคลของจำเลยที่เดี๋ยวจะต้องสืบกันต่อในนัดหน้าเนี่ยจำนวน สิบสี่ ปากด้วยกัน โดยไปดูกำหนดการกันที่ผมบอกว่ามันอาจจะยืดเยื้อไปถึงปีหน้า เพราะว่าเขาจะสืบพยานหลังจากนี้ทั้งหมด เจ็ด นัดนะฮะในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือปีหน้าครับ ฝ่ายโจทก์จะเกิดขึ้นวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามกรกฎาคมปีหกแปดส่วนฝ่ายจำเลยคือฝ่ายคุณทักษิณจะเกิดขึ้นวันที่ สิบห้า สิบหก ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปีหกแปด ทนายวิญญัติบอกว่าศาลคงจะจัดทำคำพิพากษาต่อไปเลย ซึ่งคดีจะเริ่มต้นเดือนกรกฎาคมปีหน้าและเชื่อว่าศาลชั้นต้นจะตัดสินภายในปีหน้าอยู่แล้วแต่จะมีการอุทธรณ์และฎีกาต่อไปหรือไม่อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต ขณะเดียวกันก็ได้รับการยืนยันจากคุณทักษิณว่าท่านพร้อมที่จะมาสืบพยานทุกนัดเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยตนเองนะครับ